สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ วันนี้พามาชมสวนนะคะ ขอบคุณทีมงานค่ะ ที่ช่วยรดน้ำต้นไม้ให้ ขอบคุณช่างภาพใบกระเตาะ ที่ถ่ายคลิปและส่งมาให้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปจ้า วันนี้ก็เช่นเคยจ้า ทีมงานมารดน้ำต้นไม้ให้ ทุกเช้าเย็น อันนี้น่าจะเป็นต้นกระท่อมจ้า ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ปีที่แล้วน้ำท่วมหนักมาก ต้นไม้น่าจะยังไม่ฟื้นตัว ดูน้ำใสแต่ไม่มีปลาเด้อพี่น้อง ดูต้นกล้วยกับเหลืองเหลือง
กี่ไร่
เป็นปีแรกค่ะ ที่ปลูก อาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่ เพราะเป็นพื้นที่ดินทราย ค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้พื้นที่เอาไว้ทำกระต๊อบ ทำบ้านพัก แถวนี้ก็เป็นแถว ปลูกมะม่วงจ้า มะม่วงก็เริ่มออกดอกออกผลแล้วนะ ปีแรก อันนี้ก็เริ่มออกลูกแล้ว เป็นบางต้นที่ออกลูกจ้า พื้นที่ก็ยังว่างเปล่านะ แต่ก็พยายามลงต้นไม้ให้ได้มากที่สุด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมอีกครั้งค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจอีกครั้งเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ